เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Raptor นะครับผมปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ชุดสีเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะ เครื่องเดิมจากโรงงานนะครับผมเครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะฮะ สวยๆเลยนะ ท่อเดิมนะครับ คันนี้สวยมากๆนะฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับ ผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ รถสวยมากนะ ขับขี่ใช้งานได้ดีเลยนะครับคันนี้นะ เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากเลย กิ๊บกิ๊บไม่เคยแกะเลยนะครับ แล้วอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดกริบนะ ระบบไฟติดครบนะครับผม คันนี้ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ แต่เรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้น ได้กุญแจมาสองดอกด้วยนะ คันนี้เลขไมล์ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะคันนี้ เครื่องแน่นๆบิดติดมือสุดๆไปเลยนะฮะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย